ก่อนเข้าเดือนหกฝนก็ตกพำพำก็เขียดมันร้องงำงำละงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจของข้าจวกบ่ ตำหุงยาจะพูสีเป็นตะงามบ่เอ้ยสีงามบ่ว่ามันสีเป็นตะงามบ่น้ำลายแตกสวกสวกเลยน้ำลายย่อยโยดโยดวันหมาบ่ พี่น้อง เตะดังหวนหวน เลือดแม่นแต่เลย papaya salad spicy papaya salad ไทยอีสาน spicy papaya salad โบยเลยเหมือนกันเลยขวดออกมันเหมือนเสียงขวดโคกกับโบยเลยเหมือนกันเลย ทำเจ้าไม่นาคี เดี๋ยวมากับนี้โบยหิมาบาทที นี่ ตำบักหุ่งใส่ขนมเส้น ตำบักหุ่งซื่อๆเนี่ยใส่ขนมเส้นมีข้าวโพด มีอัน กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบสดกรอบแล้วก็คับสิกัน อันอย่างน้อบาทที่นี่อันนี้มะละมะละขมบ้านเฮานี่แม่จ้ะถ้าเป็นลูกน้อยก็จะเป็นมะละขี้นก อันนี้เป็น มะละขี้ฝรั่งโบเลยมันแต่เลยหิมาบาทที่นี่มันลุยพี่น้องพี่น้องค่ะเป็นจอมีเอบีบัน spicy papaya salad and a lot of vegetable in here have corn have capsicum have everything in here come on come on อุ้ยเลิศสแมนเตนเลย มองมาต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน ตรงนั้นนวลตรงนั้นนุ่ม ตรงนี้ขาว โอ้ยฉันจะบ้า ช้ำอีกทีจะมีบ้างไหม ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้ว เอ้ย เห็นเขาดับไฟนอน กอดหมอน นึกแล้วนอนหลับตา หิมาบาทที่นี่ <laughs> Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come enjoy me. Noodle papaya salad again with Thai tea มาเลิศสมัยแต่เลยเชียบโชคดีจากพี่น้องสุขุสู่คน อันนี้เป็น Thai tea ก็คือแบบว่าชา ชาเย็นนะแต่ไม่ได้ใส่นมข้น เพราะว่าไม่มีนมข้น แต่อร่อยมากเลยน้องไทยทำให้แม่นะ My daughter make for me Thai tea. It's very awesome. โอ้ ขึ้นสมอง โอ้โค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  Come in my goldfish brain. โอ้ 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 สมองอันน้อยนิดของข้าพเจ้า <laughs> นะ ไทยที่แบบเวลาเขาไป กินข้าวแบบว่าละแบบว่าเป็นแบบว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านข้าวผัดจังซี่น่ะเพิ่นสิมีสั่งเนาะเป็นร้านอาหารไทยน่ะเพิ่นสิมีสั่งเอาชาเย็นบ่มันสิมีชาดำเย็นหรือชานมแต่ว่ายายผู้บ่มีนมแล้วก็บ่มีดำเย็นมันก็มีแต่ชาเย็นซื่อๆมาบัดเดี๋ยวมื้อรุ่นสิไปซื้อนมข้นมาใส่น้องไทยว่าใส่นมข้นแบบสุดยอดเลยมาแม่ว่าซั่นว่าโอเคเดี๋ยววันหลังน้องไทยสิเฮ็ดแบบนมข้นให้แม่กินนี่เฮ็ดจังซี่ให้แม่กินก่อนซั่นว่า โอเคเลยสมันแตนเลยโบตำบักหุ่ง พูดนะ โบย ลืมมาซ่อมมาเอาแต่ซ่อมโอ้เอาลืมมาซ่อมมาเอาแต่ซ่อนมา อืม อืม อืมอืม อืม หาแหลกหลักเนอะ นี่ใส่ใจบริไม่ได้ใส่ตา แม่นแท้ มันคือแม่นแท้ นี่แบบว่าอยากดูดเส้น คันมาดูดมันกินบ่ได้มันต้องดูดเนาะมา เดี๋ยว แซ่บแซ่บตำหูก็ได้ ดีเซตาก็แซ่บ ข้าวโพดกับหวาน แซ่บ อ๋อแซ่บตา แต่เจ็บเผาแล้วนี่ ขอกระเท้าแล้วก็เจ็บเผาไปอีกกินไม่ได้เลย โอ้ย เจ็บเท้าก็เจ็บเท้าเพื่อน กัดไม่ได้เลยกัดย่างแห้งดีตัวแขบ่หักอ่ะ โอ้ยกินข้างในมันอ่ะ โอ้ยกระเจี๊ยบเท้า โอ้ยตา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 ย <laughs> กระเจี๊ยบเท้ากินไม่ได้ มือเท้าบ่ ร้องไหม อันนี้บ่เท้า อันนี้กัดก็ขาดเลย This one very old. Cannot eat. Old like me. นั่น แซ่บ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมองเห็นบ่ ไม่ต้องเบิ่งมันดอกอ่ะ มองบ่เห็น มาละ เออ กัดถึงเหงือกเจ้าของ โอ้ยเลยใช่ไหมจ๊ะเลย เลิศ พี่น้องเอ้ย มันแซ่บ เผ็ดกับเผ็ด So spicy but very delicious, very nice and awesome. So good. Hot hot hot. Good. มันอ่อน เสียท่านี่ที่มึงเถ่าค่ะ มาเคี่ยวเทียนหน่อย Sorry tomato.
เลิศ แซ่บ เผ็ด เลิศแต่ไม่จังเลย โอ้เผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง คำเตือนแค่ไม่ดีห้ามกิน เลิศ อ่อน แซ่บ กรอบ ครับ แฟนคลับถาม ยาย ผักชีลาวอ่ะ ทำยังไงให้อยู่ได้นานผักชีลาวอ่ะ ซื้อมาเด้อ วันนี้เอาพันใส่อัน เพื่อนนี่อย่างนอก พลาสติกไหมพลาสติกใสที่เขาไว้พันของไว้ปิดของไหมพลาสติกใสนะ พันแล้วใส่ตู้เย็นไว้เก็บไว้นาน เก็บไว้ได้เป็นเดือน ยังสดคือเก่าเลย ไอ้ผู้เห็นมาแล้ว ใส่พลาสติกใสเขาซื้อมาแล้วเขาก็ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงพลาสติกน่ะ พันดีๆ ใส่ตู้เย็น เลยสมัยจัดเลยสดคือจังผักเนี่ยผู้ซื้อมาน่ะ ใส่ตู้เย็นไป สด แล้ววันนี้เวลายักษ์ผัวมากินผักนี่สิ แล้วมันก็ไปแช่น้ำเย็นไว้จะครึ่งชั่วโมงพุ่น กรอบ มันสด มันรส เอาไปว่ามาขมกินบ่ได้ดิขม มันจัด แล้วแต่คนมัก เผ็ด แค่ก็สีกันเนี่ย No. อ่าส้มส้มส้ม อ่า อ่าคน can stand up อืม อ่า ว้าย เก็บตับเลย เอาเลยสมัยจังเลย อืม เอาอีกเอาอีกมันแซ่บ อ่า อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม อ่า อีก <laughs> แซ่บ อ่า อ่าสีเบิ้งเพิ่มผม ทรงผมขัดใจแฟนคลับ อ๋อทั้งสมทั้งแสบทั้งเผ็ด ก็เปียกเหมือนน้ำ โอ้เลือดมันตัดเลยปะ ออกมาออกมา โอ้เลือดมันตัดเลย เมียบอกโว้เปียกหน้าเมียมั้ย บ่หมดบ่ลูก กินจนหมดปะละ มันกินเบิดมือน้ำอะไรก็ได้ อ่า เออใส่สมัคร อ่า so good นี่เลยโชค อืม อ่า so good so good ห้องน้ำเป็นของยายปุ้ยแล้วมื้อนี้ อืม อ่า อืม อ่าเผ็ด so spicy อืม อ่า อ่า แฟนคลับถาม แต่ลิปสติกหยังคือบ่ออก ลิปสติกยี่ห้อใหญ่พวกขี้มูกกึด แซ่บ เลิศเลิศเลิศ แค่ภาษีกัน อืม อืม รส แต่พี่น้อง พริกเป็นเม็ดอยู่กับมี เลิศเลิศเลิศ อืม อืม ข้าวโพดหวาน ข้างกับน้ำเตียว รสแม่กันเลย อืม อืม น้ำได้กับน้ำมัน รส อืม แซ่บ